สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านหัน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ชื่อกลุ่มสภานักเรียนจิตอาสา ชื่อโครงงานสภานักเรียนจิตอาสา ชวนเพื่อนทำความดี ช่วยงานโรงเรียน ครูที่ปรึกษาท่านที่หนึ่งคุณครูธีรพลมีชมรัตน์ ท่านที่สองคุณครูวรังคณาพิมพ์ชายน้อย ท่านที่สามคุณครูบางออนปากแกะ ผู้บริหารที่ปรึกษา นางสาวพิมวรานันท์ไทยทวีกุล
ที่มาและความสำคัญ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง เรื่อง สภานักเรียนจิตอาสาชวนเพื่อนทำความดีช่วยงานโรงเรียน เกิดจากการที่สภานักเรียนได้สังเกตและเห็นพฤติกรรมของเพื่อนๆ ในโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่มีจิตอาสาไม่ช่วยงานคุณครูและงานของโรงเรียน ซึ่งสาเหตุมาจากเวลาว่างนักเรียนจะชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ และเพื่อนๆจะชวนกันจับกลุ่มพูดคุยกัน จึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่และคุณธรรมเก้าประการ โดยน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องของการทำงานและการทำความดีวัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสาช่วยงานคุณครูและงานโรงเรียน สอง เพื่อปลูกฝังนิสัยที่ดีให้นักเรียนในการทำงานและทำความดี สาม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบในการทำงานของนักเรียน
การศึกษาวิเคราะห์ปัญหาคือ พฤติกรรมของเพื่อนๆ และนักเรียนในโรงเรียน ส่วนใหญ่เวลาว่าง นักเรียนจะชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ และเพื่อนๆ จะชวนกันจับกลุ่มพูดคุยกัน ทำให้คุณครูทำกิจกรรมที่โรงเรียน นักเรียนไม่ช่วยงาน และไม่มีจิตอาสาช่วยงานครู และงานโรงเรียน สาเหตุปัจจัยภายใน นักเรียนขาดวินัยในการใช้โทรศัพท์ให้เป็นเวลา นักเรียนไม่มีจิตอาสาในการช่วยงานคุณครู และงานโรงเรียน ปัจจัยภายนอก นักเรียนนำโทรศัพท์มาใช้ที่โรงเรียน การชักชวนของเพื่อนบางคน เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านหันจำนวน ห้าสิบสี่ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนตระหนักเห็นความสำคัญในการช่วยงานคุณครู และงานโรงเรียนในทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ ร้อยละ เก้าสิบ ของนักเรียน มีจิตอาสาช่วยงานคุณครูและงานโรงเรียน
ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้อ หนึ่ง ปรึกษาเพื่อหาวิธีการ ขอโทษค่ะ ข้อ หนึ่ง ปรึกษาหาเพื่อหาวิธีในการทำโครงงานด้วยใบงานคำถาม ห้า ข้อ สภานักเรียนระดมความคิด ชี้แจงปัญหาเพื่อทราบแนวทางในการจัดทำโครงงาน ศึกษาการทำโครงงานและข้อมูล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ข้อ สอง สภานักเรียนร่วมกันประชุมวางแผนค้นคว้า จัดทำปฏิทินการทำงาน จัดทำผังมโนทัศน์ และร่วมทำประชาพิจารณ์ ข้อ สาม ขั้นลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมดังนี้ สามจุดหนึ่ง สภานักเรียนจัดตั้งแกนนำสี่ฝ่ายจิตอาสา ช่วยงานคุณครูและโรงและช่วยงานโรงเรียนและคอยตรวจตาการทำงานของนักเรียนแต่ละชั้น สามจุดสอง กิจกรรมสุขสะอาด สะอาดกายใจ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โดยพระครูสุวรรณชัยคุณ วัดสว่างโนนลัง สาม จุดสาม กิจกรรมห้องเรียนจิตอาสาดีเด่น ข้อ สี่ ประชุมทบทวนลงมือแก้ไขปัญหาในช่วงที่ สอง ข้อ ห้า ลงมือแก้ปัญหาในช่วงที่ สอง ข้อ หก สรุปผลการดำเนินงาน ข้อ เจ็ด เขียนรายงานผลการดำเนินงานเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน
กิจกรรมเด่น สภานักเรียนจัดตั้งแกนนำสี่ฝ่าย จิตอาสา ช่วยงานคุณครูและช่วยงานโรงเรียน ฝ่ายการเรียน เช่น สอนน้องป หนึ่งถึงสาม ฝ่ายการงาน ดูแลความสะอาด ตรวจเขตทำความสะอาด ฝ่ายสารวัตร ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน การใช้โทรศัพท์ ฝ่ายกิจกรรมคอยช่วยงาน กิจกรรมภายในและภายนอกโรงเรียน กิจกรรมสุขสะอาด โครงการสอนศีลธรรมในโรงเรียน โดยพระครูสุวรรณชัยคุณ วัดสว่างโนนรังจะเข้ามาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกวันศุกร์ ในการอบรมด้านคุณธรรม จริยธรรม การฝึกสมาธิ การเดินจงกรม และเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
หลักธรรมและคำสอนในหลวง หลักธรรมได้แก่ คุณธรรม เก้า ประการคือ กตัญญู ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ คำสอนในหลวงได้แก่ เด็กๆ นอกจากจะต้องเรียนความรู้แล้ว ยังต้องหัดทำการงานและทำความดีด้วย เพราะการทำงานจะช่วยให้มีความสามารถ มีความขยันอดทน พึ่งตนเองพึ่งตนเองได้ พระบรมราโชวาท พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลที่เกิดขึ้น ผลโดยตรง นักเรียนมีจิตอาสา ช่วยงานคุณครูและงานโรงเรียน ร้อยละ เก้าสิบ ผลกระทบที่ต่อเนื่องออกไป นักเรียนมีจิตอาสาช่วยงานผู้ปกครองที่บ้าน และช่วยงานชุมชน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ